มาเริ่มแรกนะครับ เริ่มจากการร่างภาพก่อนนะครับร่างภาพนะจริงๆแล้วควรจะร่างเป็นเส้นเบาๆนะครับ แต่ที่ร่างให้เห็นเป็นเส้นตอนนี้ก็เพราะต้องการให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมีเส้นอยู่นะครับร่างไปเลยนะครับ นะนอกจากนี้จะเห็นได้ว่าได้มีการติดกระดาษกาวไว้ที่ขอบกระดาษไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อสะดวกนะแล้วก็เพื่อความเรียบร้อยและสวยงามในการทำงานแบบนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับใช้สีเทียนนะครับสีเทียนจริงๆนะครับไม่ใช่สีชอล์กนะจะได้เห็นว่าสีเทียนกับสีชอล์ก นะครับใช้แล้วแตกต่างกันยังไงนะหลังจากที่เคยใช้สีเทียนแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเอาสีเทียน เขียนเส้นเลยครับตามที่เราร่างเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับเราสามารถที่จะใช้สี อื่นได้นะครับเปลี่ยนสีได้นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีขาวและเอามาเขียนลวดลายบางอย่างนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถใช้สี อื่นนะที่ไม่ใช่สีที่เราลากเส้นเลยนะครับ มาตกแต่งนะมาระบายบางส่วนนะครับในส่วนที่ต้องการให้มันมีสีเข้มๆนะ โดยที่ มันจะดูเป็นลวดลายที่มีความสวยงามมากขึ้นนะ สร้างความโดดเด่นให้กับผลงานของเราได้ดีเลยทีเดียวนะครับลองดูนะครับ จะเห็นนะครับช่วงนี้นะก็ได้เปลี่ยนสีนะครับใช้สีอื่นมาทำลวดลายนะมีระบายบ้างเล็กน้อยนะเส้นใหญ่บ้างเล็กบ้างไม่เป็นไรนะครับเปลี่ยนสีได้นะเน้นในส่วนที่ต้องการให้มันโดดเด่นนะครับ ส่วนนี้โดดเด่นแล้วมันก็จะดูน่าสนใจนะ ลองดูครับ ระหว่างที่กำลังเขียนเส้นอยู่นะก็จะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือ จากที่ทดลองมาเนี่ยนะสีเทียนนะครับ ใช้ดีกว่าสีชอล์กนะครับในการทำเทคนิคระหว่างการระบายสีน้ำกับสีเทียนนะครับ นะจริงๆอย่างที่เราเคยรู้กันว่าสีชอล์ก สีน้ำก็ไม่สามารถผ่านได้เหมือนกันแต่ จากที่ทดลองมาหลายๆ ครั้งแล้วเนี่ยนะครับสี ชอล์กนั้น จะถูกสีน้ำทับได้ มากกว่าสีเทียนนะ ก็อาจจะเป็นเนื่องด้วยว่าสีเทียนมันมีความมันนะมีความเป็นไข นะครับซึ่งทำให้น้ำไม่สามารถ ซึมผ่านได้ดีกว่าสีชอล์กนั่นเองนะครับเพราะสีชอล์กมันจะมีเนื้อสีที่มากกว่าสีเทียนนะสีเทียนนี่จะมีความมันนะครับหรือมีไขมันมากกว่านะ ก็เลย น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ผลออกมาในการใช้สีเทียนกับสีน้ำ นั้นได้ผลที่ดีกว่าการใช้สีน้ำกับสีชอล์กนะ ไม่เชื่อ หรือจะเชื่อก็ลองดูเองนะครับจะเป็นบท ทดสอบและพิสูจน์ได้มากกว่านะครับลองดู ตอนนี้เราก็ได้ภาพลายเส้นที่ลงด้วยสีเทียนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป เราก็จะผสมสีน้ำแล้วนะครับผสมเลยตอนนี้ก็จะเน้นไปทางสีเขียวนะเพราะเป็นเกี่ยวกับพืชนะเป็นต้นกระบองเพชรหรือแคคตัสนะแล้วก็เริ่มลงสีได้เลยนะครับ เราจะลงเทคนิคสีน้ำก็คือปล่อยให้สีมันไหลซึมเข้าหากันเองนะ ลองดูนะครับเพิ่มจากสีอ่อนไปก่อนนะครับแล้วค่อยเติมน้ำหนักให้มันเข้มขึ้นนะครับ นักเรียนไม่ต้องไปห่วงเรื่อง การ ที่จะต้องเว้นเส้นเอาไว้นะเพราะยังไง สีน้ำก็ไม่สามารถซึมผ่านสีเทียนได้แน่นอนนะครับมันจะกระจายตัวออกทันทีนะเมื่อมันโดนสีเทียนลองดูครับเนี่ยแล้วจะได้เห็นจะได้รู้จริงว่าที่ครู พูดไปมาสักครู่นี้มันจริงหรือไม่จริงนะ จากที่เห็นเนี่ยจากที่ทดลองเองเนี่ยใช่เลยนะอันนี้มัน ไม่ซึมเอาว่าเป็นว่าไม่ซึมผ่านสีเทียนเลยดีกว่านะครับเส้นยังเห็นชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ เริ่มไปเลยครับระบายไปเลยตามที่เราปรารถนาเราต้องการเลยครับ อ๋อมีทริคจะบอกนะครับ ภาพแบบนี้นะจะสวยนะครับนักเรียนต่อเมื่อมันมีลายเส้นเยอะๆครับเวลาวาดเส้นเนี่ยวาดให้เยอะๆนะอย่าพยายามอย่าปล่อยให้พื้นที่ว่างมากนะครับ ยิ่งมีช่องมี เส้นในการเขียนให้มันเป็นรูปร่างต่างๆมากๆเนี่ยมันจะดูมีรายละเอียดที่สวยงามนะครับ นะมันจะดูไม่โล่งนะภาพแบบนี้มันจะต้องการลวดลายนะครับนักเรียนลายของเส้นนะ นักเรียนสังเกตดูนะครูจะเติมลวดลายลงไปมากมายเลยทั้งขณะที่ ท้องฟ้าครูยังแบ่งเป็นช่องเป็นช่องนะครับเพื่อให้มันมีเส้นพื้นก็เหมือนกันนะ มาเพื่อสร้าง สีสันแล้วก็รายละเอียดให้ภาพดูน่าสนใจมากขึ้นอีกนะครับมันสวยเพราะเส้นนะครับว่าง่ายๆภาพแบบนี้นะครับสวยเพราะเส้นและก็สีที่มันผสมผสานกลมกลืนกันนะครับ อ๋อลืมไป เรื่องการผสมสีนะครับนักเรียนเวลาผสมสีเนี่ยอย่าให้สีเป็นก้อนนะ พยายามให้สีค่อนข้าง เป็นน้ำนิดนึงนะครับอยากให้มันเข้มนักเรียนก็ผสมสีให้มันเข้มขึ้นด้วยการเติมสีใกล้เคียงให้มันเข้มขึ้นนะอย่างเช่นสีเขียวอย่างเงี้ย นักเรียนอยากได้เขียวเข้มนักเรียนอาจจะบีบสีเขียวเข้มมาใส่ได้เลยหรือถ้าอยากให้เข้มกว่านั้นอีกก็เติมสีน้ำเงินลงไปก็ได้นะครับ มันก็จะเข้มขึ้นเองนะครับ ภาพแบบนี้เป็นภาพที่ต้องการสีสันนะดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะระบายสีเรียบๆอย่างเดียวนะครับเราก็ควรต้องมีการไล่น้ำหนักสีนะครับอย่าระบายสีเดียวเรียบๆนะเห็นไหม เวลาที่ นักเรียนเห็นในตอนนี้ ก็จะมีการไล่น้ำหนักสีตลอดนะ เข้มกลางอ่อนเข้มกลางอ่อนไปเรื่อยๆนะครับมันทำให้ภาพดูมีสีสันมากมายนะฉูดฉาดสวยงามสดใสนะ มันทำให้ภาพดูน่าสนใจด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้บทสรุปแล้วนะครับ ตามที่คาดคิดเอาไว้ว่า สีเทียนเนี่ยนะครับ ใช้ดีกว่าสีชอล์กนะครับ ในการทำเทคนิคนะ สี เทียนไม่กลัวสีน้ำนะครับ ก็คือสีเทียนเนี่ยกั้นน้ำ นะได้ดีกว่าสีชอล์กนั่นเองนะครับ สีน้ำเนี่ยไม่สามารถ ทับและซึมผ่านสี เทียนได้เลยนะ แต่กับสีชอล์กเนี่ยที่เราเคยใช้กันมาเนี่ยมันยังทับได้บางครั้ง สีน้ำทับสีชอล์กแล้วจนไม่เห็นเส้นสีชอล์กนะครับ ตอนนี้เราก็ ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลงานของเรานะเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันนะว่ามัน จะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เรารอจนแห้งเสร็จแล้วเราก็มาลอกกระดาษกาวออกนะ ลอกกระดาษกาวออก เราก็ได้ขอบงานที่เป็นสีขาวสวยงาม นะครับ ตอนนี้เราก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่นชมผลงานให้เต็มที่เลยนะ สวยไหมล่ะ วันนี้ก็ สวัสดีครับ